อ๋อกดมาครั้งแรกอาจารย์กดวงเงินเขาใช้ไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ยอดสถานะตอนนี้
จำไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าหนูปิดยอดไปไงคะแล้วหนูก็ไม่ได้ใช้
อ๋อคืออาจารย์ถือยอดไปแล้วแต่ว่ายอดก็คือก็คงเดิมนะครับจะไม่เพิ่มวงเงินให้กับตัวอาจารย์เองถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับผมครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรับรองในส่วนระบบบัญชีต่างๆจากตัวอาจารย์เองครับเพื่อส่งเรื่องให้ท่านสารวัตรครับเดี๋ยวท่านสารวัตรจะมาแนะนำแล้วก็ทำการช่วยเหลืออาจารย์ณเบื้องต้นนะครับและออกเอกสารต่างๆของอาจารย์แบงค์ชาติได้มีการออกหนังสือรับรองให้กับตัวอาจารย์เองนะครับผมครับเดี๋ยวจะชื่อท่านด้วยนะครับท่านพันตำรวจโทนะครับ
ค่ะ
สุมิตรเที่ยงธรรมนะครับ
อะไรนะคะ
สุมิตรเที่ยงธรรมนะครับ
อ่า สุอะไรนะคะ
สารวัตรครับ ท่านพันตำรวจโทสุมิตรเที่ยงธรรมนะครับสารวัตรฝ่ายปราบปรามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญคดีสอบสวนพิเศษระดับ 8นะครับ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวอาจารย์สงสัยหรือว่าจะให้ท่านช่วยเหลือตรงไหนนะครับเพื่อไม่ให้ข้อมูลของอาจารย์เองมีการรั่วไหลออกไปได้อีกนะครับเดี๋ยวก็ลองคุยกับท่านสารวัตรดูนะครับผมนะครับเดี๋ยวถือสายของท่านสักครู่นะครับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านครับผมขออาจารย์รัชการนะครับผมนะครับที่มีหนังสือแทนเอกสารต่างๆต่อเจ้าตัวได้นะครับเดี๋ยวว่าเอกสารมาให้
เตรียมเอกสารแล้วก็ประสานงานเขตครับพี่เลยนะเพราะว่าเราจะได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด
ครับผมสวัสดีครับ
ว่าไงคะ
ครับผมพันตำรวจโทสุวิทย์แก้วคำนะครับเป็นสารวัตรกองปราบปรามนะครับเบื้องต้นผมคุยสายกับทางคุณลัดดาถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะว่าไงคะ
ทางร้อยเวรมีการอธิบายหรือว่าแจ้งรายละเอียดให้กับทางคุณลัดดาเนี่ยรับทราบมีความเข้าใจว่าอย่างไรบ้างครับก่อนหน้านี้
ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวหนูต้องไปประสเดี๋ยวหนูจะประสานไปที่ธนาคารเองเนาะพอดีน้องสาวหนูทำอยู่ธนาคารพอดีเลย
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทางเรากำลังสงสัยว่ามีเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารมามีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับในส่วนของการนำหลักฐานนะครับบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของคุณเนี่ยมาทำการ
ค่ะ
เปิดใช้งานนะครับโดยมีการนำทรัพย์สินผ่านเข้าออกเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ค่ะค่ะค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับซึ่งตามกฎหมายมาตรา 269 วรรค 5เนี่ยนะครับทางสารวัตรและทางหน่วยงานปปงจำเป็นต้องมีการอายัดบัญชีของคุณไว้ก่อนทุกระบบบัญชี นะครับ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร หนูไม่มีตังค์ในบัญชีอยู่แล้ว
วางสายเลย เยี่ยมมาก เราต้องส่งคลิปนี้ไปให้ใครเนี่ย รับดิ
เบอร์
สนุกดีเอาดิ ต่อเนื่อง
ค่ะ
อาจารย์เป็นอะไรครับพูดจาแบบนี้เหรอท่านสารวัตรหรือไงครับเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะพอดีว่าเดี๋ยวหนูไปดำเนินการเองเนาะ
ไปดำเนินการเองได้เหรอครับนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
รู้เหรอหลักฐานอะไรมันอยู่ที่กองปราบปรามเนี่ยอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเดี๋ยวหนูไปติดต่อโดยตรงได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ปงอายัดตู้ระบบบัญชีไว้แล้วกันนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะค่ะ
โอเคนะอาจารย์นะรับทราบครับปฏิบัติ
ค่ะค่ะ
เร่งด่วนด้วย
ค่ะค่ะค่ะ ดีนะ search เจอ
เจออะไร
เนี่ย ดิฉันเกือบโดนแก๊งนี้หลอกมาแล้วคนไหนบอกเป็นเจ้าหน้าที่กองปราบปราม เนี่ยบอกว่าชื่ออาชญากรเดิมๆแต่เรื่องนี่ไงวาสนาสมบูรณ์ทรัพย์สมปองเดโชนี่ไง